และสำหรับคำว่าอาจารย์ฝรั่งนั้นก็จะหมายถึงศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีครับ อาจารย์ท่านนี้เป็นคนที่มีความสำคัญมากๆในวงการศิลปะไทยร่วมสมัย ในศิลปะไทยยุคใหม่ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งและวางรากฐานมหาวิทยาลัยศิลปากร การศึกษาทั้งหมดของศิลปากรในยุคเริ่มต้น จนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับ ตัวผมเองนั้นก็เรียกว่าเป็นผลผลิตหนึ่งของมหาวิทยาลัยศิลปากร พี่ๆอาจารย์และศิลปินแห่งชาติหลายๆท่าน ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลป์ พีระศรีด้วยเช่นเดียวกันครับ คอร์ราโด เฟโรชี อาจารย์ฝรั่งท่านนี้เป็นชาวอิตาลีที่มีสัญชาติไทยครับ ผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกของเรานะครับ ตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็การเมืองของไทย รัชสมัยของไทยมีความเชื่อมโยงกัน ปัจจุบันนี้เราจะเห็นงานของท่านได้ตามสถานีต่างๆในประเทศไทย มีอยู่หลายที่มากๆนะครับ ส่วนฝีมือของอาจารย์ฝรั่งท่านนี้ผมต้องเรียกว่าท่านเป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญสุดๆ ชนะการประกวดตั้งแต่ที่ประเทศของท่านแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ท่านเรียนอยู่ แล้วก็มาที่ไทยก็สร้างผลงานไว้มากมาย จนได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งศิลปะไทยร่วมสมัย และเป็นบิดาของมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยครับ สุดท้ายท่านได้รับชื่อที่เป็นไทยว่าศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ย้อนกลับไปก่อนที่อาจารย์ฝรั่งจะย้ายมาทำงานที่ประเทศไทย ท่านเกิดที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีครับ แน่นอนว่าจุดนี้คือจุดเฟื่องฟูของศิลปะและวิทยาการในสมัยใหม่ ตั้งแต่ยุคเรเนซองส์มาแล้วนะครับ ฟลอเรนซ์อิตาลีเป็นศูนย์รวมของศิลปะและวิทยาการที่ก้าวล้ำระดับโลก ดีที่สุดในโลกแล้วครับ ในสมัยที่ท่านเรียนและทำงานที่อิตาลีครับ เป็นศิลปินที่มีความโดดเด่น ชนะการประกวดหลายรายการมากๆจากรัฐบาลอิตาลี แล้วยุคหนึ่งประเทศไทยต้องการพัฒนาวงการศิลปะ ต้องการพัฒนาสิ่งก่อสร้าง และสถาปัตยกรรมและประติมากรรมต่างๆ ก็เลยจัดแข่งขันขึ้นมา โดยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและอิตาลีนะครับ และสุดท้ายอาจารย์ฝรั่งคอร์ราโด เฟโรชีก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ เพื่อเข้ามารับราชการเป็นช่างปั้นประจำกรมศิลปากร ก็จะตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ท่านได้วางหลักสูตรวิชาจิตรกรรมและประติมากรรมขึ้น จนสุดท้ายก็กลายเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ และมีคณะวิชาต่างๆมากมายเกิดขึ้น จนณปัจจุบันนี้มีทั้งหมด 13 คณะวิชาแล้ว ซึ่งคณะวิชาที่ 13 ก็คือคณะ ICT มหาวิทยาลัยศิลปากร ที่ผมได้เรียนจบมานั่นเองครับ เรื่องราวของอาจารย์ฝรั่งหรือศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีนั้นมีมากมายหลากหลาย ผ่านทั้งผลงาน ลูกศิษย์ของท่าน และสิ่งที่ท่านได้ฝากไว้เป็นคุณูปการอย่างมหาศาลกับประเทศไทยครับ มีมากมายเลยผมก็จะต้องค่อยๆเล่าไป ผ่าน playlist ตรงนี้ ผ่านหลายๆวิดีโอใน YouTube ในช่องนี้ ฉะนั้นจะไม่สามารถจบได้ในคลิปเดียวครับ เราจะมีตอนต่อเนื่องกันไป ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้เรียนกับท่านอาจารย์ศิลป์โดยตรง แต่เราก็สามารถจะเรียนรู้ผ่านผลงานที่ท่านได้ฝากไว้ เป็นคุณูปการกับประเทศไทยนะครับ ก็มีหลายที่มากๆเลย อย่างเช่น พระประธานที่พุทธมณฑล อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยหลายๆ พระองค์ ที่ท่านได้ฝากไว้ตามสถานที่ต่างๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันแน่นอนครับ แล้วก็ไปดูกันด้วยว่าประวัติขั้นตอนการสร้าง แล้วอื่นๆที่เกี่ยวข้องแวดล้อมในช่วงเวลานั้นเป็นยังไงบ้าง สำหรับผมนั้นอาจารย์ศิลป์ พีระศรีเป็นทั้งต้นแบบ เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นตัวอย่างใช้นำทางไปในสายอาชีพของอาจารย์ครับ ผมมีความภูมิใจและมีความดีใจอย่างมากที่ได้มีส่วนร่วมในมหาวิทยาลัยศิลปากรถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่ง ไม่เฉพาะลูกศิลปากรทุกคนเท่านั้นนะครับ คนในสายอาชีพศิลปะ ในสายศิลปิน ก็จะมีศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีเป็นแบบอย่าง เราสามารถจะดูจากผลงานของท่านได้ที่มีอยู่ในหลายที่นะครับ ชิ้นงานหนึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษชอบมากๆเลยก็คือ ครุฑ อยู่ณไปรษณีย์กลางที่บางรักครับ ท่านอาจารย์ศิลป์ใช้เวลาในการสร้างกับลูกศิษย์ของท่าน เป็นลูกศิษย์ในยุคแรก เป็นศิลปะที่มีความงดงาม เส้นสายมีความทันสมัย แล้วก็เป็นต้นแบบของศิลปะไทยสมัยใหม่ได้อย่างดีเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้ก็อาจจะรู้จักอาจารย์ศิลป์ พีระศรีอยู่แล้วครับ แต่ว่ามีเรื่องราวอีกมากมายมหาศาลเลยที่ให้เล่าในเรื่องราวที่อาจารย์ได้ฝากไว้ไม่ว่าจะเป็นคำสอนของอาจารย์ ลูกศิษย์ของอาจารย์ ผลงานตามสถานที่ต่างๆ และสิ่งที่นำพา ให้ท่านจากบ้านเกิดมาเพื่อมาสร้างสรรค์ ศิลปะ และสร้างสรรค์ศิลปินยุคใหม่ให้กับประเทศของเราครับ